จาก 258อะค่ะ เหลือ 173 เลยค่ะ เขาดีจริงๆอะอันเนี้ยค่ะ ไปสอยมาเพิ่มค่ะ ซื้อเป็น 1 แถม 1 ค่ะ ตัวนี้จะทานได้ 1 เดือน พอดีว่าเรามีปัญหาตัวคอเลสเตอรอลสูง คุณหมอตรวจเลือดนะคะ เขาก็บอกว่าค่าสูงถึง 258 เลยค่ะ เราก็แบบตกใจแล้วก็กังวลมาก แล้วก็เขาก็จ่ายยามา แต่ว่าไม่ได้อยากทานยา ไปเจอเพจคินมาค่ะ แล้วก็ทักแอดมินไป แอดมินเขาก็เลยแนะนำค่ะ คือค่า 200 กว่า เขาก็เลยแนะนำให้ทานเป็น 2 มื้อเช้า 2 มื้อเย็นหลังอาหารค่ะ เราทานตามที่เขาแนะนำภายใน 1 เดือนนะคะ แล้วก็ไปตรวจเลือด ผลปรากฏว่าลดลงจริงๆค่ะ คือดีใจมากๆ ก็เลยเอาผลไปให้แอดมินดูนะคะ ค่าตัวไขมันดีของเราอะค่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 48 โดยคนปกติแล้วอะมันควรเกิน 50 เขาก็เลยแนะนำให้เราทานต่อเนื่อง ให้ทานเป็น 1 เม็ดเช้า 1 เม็ดเย็นลดปริมาณทานจากเดิมนะคะ ตัวนี้ค่ะ มันจะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้ค่ะ โดยปกติแล้วเราก็มีปัญหาเรื่องของ ขับถ่ายนะคะ จะขับถ่าย 2-3 วันครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรามาสังเกตหลังๆนะคะ หลังจากที่เราทานไป 1 เดือนนะคะ ก็คือขับถ่ายดีขึ้นมากค่ะ